สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย พอจะอ่านโน้ตออกแล้วแหละนะครับผมแต่เวลาไปเจอโน้ตนะครับไปเอาโน้ต ในเพจ1นาทีตีกลองได้ก็ดีหรือในกลุ่มโน้ตกลองต่างๆหรือได้โน้ตมานะครับจากคนรู้จักเนี่ยนะครับผมพอมาวางปุ๊บแล้วนะครับผมบางคนก็เกิดอาการคือปุ๊บต่อให้มีโน้ตก็ อ่านไม่ไวไปไม่ทันถ้าจะพูดว่า sight reading ก็ได้ก็คือวางปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นได้เลยเนี่ยนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่แบบเห็นโน้ตปุ๊บแล้วจะสามารถแบบ เข้าใจแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมแบบได้เร็วที่สุดแล้วก็ ถูกต้องอาจจะไม่ถูกต้องก็ใกล้เคียงนะมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายตรงนี้นะครับผมบางครั้งที่เราไปเจอโน้ตไปเอาโน้ตมาเนี่ยนะครับ ผมจะอธิบายในรูปของ โน้ตที่เป็นเพลง วาไรตี้ popular บ้านเราแล้วกันนะเป็นเพลงป๊อปบ้านเราเนี่ยนะครับผม เพลงป๊อปบ้านเราเนี่ยทั่วไปเนี่ยนะครับผมโดยมากนะครับผมมันก็จะมีจุดจับอยู่เหมือนกันนะมันจะมีจุดจับของมันอยู่นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตอยู่ใน 3 จุดแล้วกันนะสังเกตอยู่ 3 จุดนะจุดแรกก็คือ groove หลักนะ groove หลักเนี่ยเพื่อนๆเวลาเจอโน้ตเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูว่า groove หลักของเพลง popular ทั่วไปบ้านเราเนี่ย นะครับมันก็จะ hi-hat กับ snare เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน hi-hat กับ snare เนี่ยโดยมาก hi-hat จะเป็นเข้าเป็นหนึ่งชั้น1และ2และ3และ4และ snare จะมา2กับ4เห็นสังเกตเวลาผมสอนในเพลงสั้นทั่วๆไปไหมครับเพลงนี้หลักหนึ่งห้องมี4ว่า hi-hat และ snare จะเป็น1และ2และ3และ4และผมจะพูดเร็วๆประมาณนี้แล้วก็คือทั่วไปมันเป็นอย่างนี้แหละทั่วไปมันเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่อาจจะมีบางที่ snare อาจจะเพิ่มเติมมาเช่นจังหวะที่3สมมุติส่วนใหญ่จะเพิ่มมาจังหวะที่3นะจากปกติเป็น2กับ4อาจจะเป็น 3 e and a อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้มันก็มีเพิ่มเติมว่าแบบเพื่อนๆก็ต้องสังเกตตรงนี้ถ้ามันส่วนใหญ่เป็น standard ที่แบบ1และ2และ3และ4และแล้ว เราให้เราเนี่ยไปสังเกตที่ bass drum อย่างเดียวพอเลยว่า bass drum เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมโอเค hi-hat และ snare ปุ๊บมัน standard มันอยู่ที่เดิมมันเหมือนเดิมเราก็ไปสังเกตแค่ bass drum มันก็จะไวมากยิ่งขึ้น ตาเราก็ไปจ้องที่ bass drum นะเช่น bass drum อาจจะเป็น1และ2และ3และ4และหรือ1และ2และ3และ4และหรือ1และ2และ3และ4และ อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาสังเกตว่า bass drum มันเป็นยังไง พอสังเกต bass drum เป็นยังไงเวลาเราอ่านปุ๊บเราก็จะไปเร็วไม่ขึ้นไม่จำเป็นต้องไปดู hi-hat กับ snare ละ hi-hat กับ snare ปล่อยไปเลยโอเคมัน standard มันแค่1และ2และ3และ4และจ้อง bass drum เลย1 2อะไรเงี้ยนะครับผมจ้อง bass drum ตึกโป๊ะตึก โป๊ะตึกตึกโป๊ะตึก แล้วปุ๊บไปจับตรงนั้นมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับผมเวลาอ่านโน้ตยาวๆเนี่ยนะยิ่งบางเพลงเนี่ยมันเปลี่ยน bass drum ไปไปมาๆเนี่ยเราก็จะจับจุดได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่ 2 ที่เราจับก็คือในส่วนของ fill in fill in เนี่ยนะครับผมเราต้องเข้าใจ subdivision มันก่อนว่าตัว drum ก็คือ 1 2 3 4ครับเป็น1ชั้นก็ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ เขบ็ต2ชั้นก็เป็น 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a เข้าใจวิธีการนับมันก่อน3พยางค์นับยังไง6พยางค์นับยังไง เข้าใจมันก่อนพอเราเข้าใจปุ๊บ เราก็มาจับจุดมันแล้วก็ค่อยดูไปทีละกลุ่ม 1 จังหวะใน1ห้องเนี่ยมันจะมี 4 จังหวะอยู่แล้วใช่ไหม เวลาเขาเขียนโน้ตเขาก็จะเป็นกลุ่ม 1 จังหวะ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 เป็นครบ 4 จังหวะเราก็มาดูในจังหวะที่ 1 มันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวดำเป็นเขบ็ต1ชั้นหรือเขบ็ต2ชั้น ถ้าเป็นตัวดำจะนับไงเขบ็ต1ชั้นนับไงเขบ็ต2ชั้นนับไงนะครับผมเราก็ดูไปทีละก้อน 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่เขบ็ต2ชั้นนี่แหละวนไปวนมาเพื่อนๆกลับไปดูที่ การสอนกลุ่มของโน้ตเขบ็ต2ชั้นนะผม สอนไปแล้วนะไปดู list การอ่านโน้ตกลองโคตรง่ายนะผมลง list ไปแล้ว ตรงนั้นถ้าเพื่อนๆปุ๊บเข้าใจตรงนี้นะพอไปเจอสัดส่วนอะไรต่างๆพวกนี้มันจะง่ายแล้วมันจะทำให้เรามองดูได้ไวมากขึ้น พอเราเข้าใจสัดส่วนแล้วเราก็ค่อยมาดูแต่ละใบว่ามันเป็น snare เป็น tom เป็นกระเดื่องเป็น hi-hat เป็นฉาบตรงไหนปุ๊บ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 นะพอนับถูกแล้วเราก็มันก็จะไวมากขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยสัดส่วนมันถูกผิดใบบ้าง มันก็ยังดูก้อมแก้มก้อมแก้มได้ประมาณนี้ จุดที่ 3 ที่ควรดูก็คือ เราดูว่ามันย้อนตรงไหนไปถึงตรงนี้ท่อนนี้มันย้อนกันนะเล่น A 2 รอบนะอะไรเงี้ยปุ๊บเข้าท่อนฮุกเนี่ยมันจะได้ย้อนกลับมา A อีกนะมันมีประทุนหนึ่งหรือเปล่าหรือมันมี segno coda ตรงไหน เช็คดูตรงนี้ดีๆนะมันจะได้ย้อนกลับมาเล่น ถูกที่ถูกทางนะครับผมนี่ก็เป็นการสังเกต 3 จุดหลักๆนะเวลาเพื่อนๆเจอโน้ตเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะแบบ flow วางปุ๊บ ฮึบไหลได้เลย มันอาจจะไม่เป๊ะ100%หรอกนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมัน 80-90%ก็ยังดี groove ให้มันแบบ ถูกต้องอ่ะหรือใกล้เคียงมากที่สุดลูกส่งอย่างน้อยก็สัดส่วนมันถูกนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆลูกส่งมันก็ เขาเรียกว่า improvise ได้อยู่แล้วนะครับแต่บางเพลงเนี่ยลูกส่งมันเป็นแบบ สัดส่วนเช่น มันเป็น unison อ่ะตึกตึกตึก ตึกอะไรเงี้ยตึกตึกตึกตึงตึงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นที่จะต้องเป๊ะๆชัดเจนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับจุดตรงนี้ได้มันก็จะ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมก็ใครที่อาจจะอยาก เรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปดูได้ตามที่ผมบอกว่าไปดูการอ่านโน้ตกลองชุดโคตรง่ายนะครับผมหรือใครที่อยากจะ ลงเรียนแบบจริงๆจังอยากปรึกษาอยากแบบ private หน่อยก็สามารถทักมาที่ข้อความเพจได้นะครับก็มีเรามีคอร์สกลองออนไลน์นะครับผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยการอ่านโน้ตต่างๆเนี่ยเพื่อนๆเวลาไปเจอโน้ตเนี่ยมันจะง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักข้อความเพจมาได้นะครับผมก็มาปรึกษาถามดูว่าโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างช่วงนี้ลดราคาด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามเพื่อสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ